สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะโอ้ทุกคนไม่คือชาวบ้านชาวช่องเขาเดินรถบรรทุกเขาเดี๋ยวนั่งหยิบเปิดให้หันกล่องมาดูเด้อ <laughs> ไม่คือชาวบ้านชาวช่องเขาจริงๆเนี่ยดูรถบรรทุกเขากลับมาจากบะ จากตากนะคะ
กินตอนนี้ก็พอละไอ้หนู
กินเท่านี้ก็พอละค่ะ นู่นนะคะยังเหลืออยู่ <laughs> ไม่มียุ่งนะคะ
ยุ่ง
มียุ่งแต่ว่า
มันจะย่ายยุ่งอยู่ยังไม่ได้ย่ายยุ่งเลยใส่ยุ่งไม่ได้
นะคะ ตอนนี้ก็ถอยรถนะคะถอยกำลังจะถอยรถเข้าบ้านนะคะกินน้ำได้ไหมเนี่ยดูน้ำกดน้ำอ่ะ
เออเอาไม่กลัวไอ้หนูเอามันแม่ไปทิ่ม
พี่ชายกุ้งหนูล่ะ กุ้งหนูล่ะทำไมถือมาสักขนาดนั้น
เสียงว่าเสียงจะว่าอยู่แม่ละนะชายจะได้ไปไหนไปไอ้
กุ้งหนูล่ะ
ไปมืดๆได้ไหมนี่ยังไม่ได้เตรียมแน่เตรียมยัง
เอาหัวอาหารมาก็ได้หนูหนูไปดักเอง ตรงที่พี่ชายไปดักมาได้สามโลเลย ใครถอยไว้เบ็ดเหรอ มาเข้ามา ว้าว ตรงเลย เอกเอกเอก
ผูกอะไรไม่ได้ลงไง หรือยังไง เหยียดข้างนึงเนาะ เอ็ดสายผมบอกไปเลย
ถอยหลังไปครับแล้วเอาขาลง ไปอีก เออพ่อเอาขาลงเลย ไป อ่าเอาขาลงแล้วนะครับ เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อขายขำแล้วหนึ่งครับขายขำแล้วหนึ่ง พอแล้ว
อ้าว คนน้องหมีนี่มาถึงเมื่อไรนี่
เอาถึงรถมาช่วยดินี่
โอ้
โอ้เขาจ้างกี่บาทให้มาช่วยนี่
เอาก็เสื้อแดงเนี่ยเรียกอ่ะ
โอ้พี่โจ๊ก
เอ้เราไม่เรียกมึงแม่เรียกกี่ เรียกไปที่เขากุฏิเลย
เขาติ
เขากุฏิเลยนะ โอ้ โอ้โน
อันนี้ได้นี่
อันนี้คน เขานะ
มา
อ่า
มามาจะไปบอก
ยกครับยก <laughs> คิดว่าพี่โจ๊กเดินมายกแหวงเอ้ย ไม่ได้ <laughs> นั่งก็อยู่นะคะทุกคนเอามายก เบ็ดยกครับพี่ช่องเบ็ดยกครับพี่ช่อง
พาร่มก็ได้
อ่า เขามาเยอะนะคะ ดิดดิดหน่อยๆนะคะ โอ้ยคิดว่าพี่โจ๊กคำวนหาอะไรวนหาขวดเหล้า
ค่าตัวห้าหมื่นทำงานห้าแสนใครอยากมาอยู่มั่ง
เออนั่นแหละเออใช่ ยังไม่กลับวงกลับบ้านอีกนะ
บ้านก็ไม่มีครับ คนแสดง
ดูยก มันยกไข่นั่นน่ะไอ้จานนั่นน่ะ ทำไปตัวนะคะ อันนี้ก็เลี้ยงเขาไว้ส่งให้ยานะคะ เอาไปส่งให้ยาอยู่อำเภอปักธงชัยนะคะทุกคน มาทำไมเนี่ยมาตามพ่อกลับบ้านนี่ นู่น นั่งคอยอยู่นู่น ฮึบไปเข้าไปพี่ชายลูกพี่ชายมาตามกลับบ้าน ไอตัวนักเลงอ่ะมันมาตามกลับบ้าน วิ่งไปทางนู่นแล้วนะคะ
แล้วมันหนูอยู่ใคร
อ่ะแล้วแม่ล่ะ อ่ะอันนี้ยกแปลกทดก็เข้าละทุกคน อ่ามานะคะ ไม่ได้รับสมัครเคยนะคะมาช่วยกันยกเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคน <laughs> โอ้ยเนาะ รถหกล้อก็มีแมวไปใส่นะคะเอาสิบล้อนี่ไปใส่ยกง่ายดีครับทุกคน
เดี๋ยวไม่ใช่พระเจ้าประกาศรถเกี่ยวเลยนี่ดูอ่ะ
อะไรนะ
พระเจ้าประกาศรถเกี่ยวเด้ดินะ
โอ้มาตามมาครับรถเกี่ยวนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นที่พักอาศัยก็ได้พี่โจ๊ก
นี่ทำงานตลอดเลยอยู่วัดหรือว่ากู วัดวัดไหนว่ามึง
อ่า
โยนดีๆก็โดนพวกมือมาน่ะวันนี้
เอา บังโอ๊ บังโอ๊
คนโอยใหญ่ต้องเอาไอ้บังโอ๊
เบสนะเบสนะเบส
ร้อยยี่สิบแปดหรือเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบแปดหรือเท่าไรเนี่ย ส่วนพ่อนะคะพ่อไปเอ่อ อัดฟางอยู่นะคะ
แบบคนละห้ารอบแล้วตอนยังไม่ขยิบเลย
ลุงยังไม่ขยับอะไรเลยจริงๆอ่ะ
มันไม่มันไม่สมแรงลุงใช่ไหม
มันไม่มีกระสอบปานนี่
ลุงคายคำแล้วหนึ่ง
จะร้องกระสอบปาก
โอ้ถ้ารู้งี้พาไปได้เมื่อวาน
ของ
สีก็ตูดรถใหม่ๆเลย
ของ ของน้องเปาน่ะเนาะ
ไว้ของผมของ
โอ้ย
กูนี่แล้ว
ไอ้ที่ว่าไอ้กะตีนั่นนี่
นั่นเลย
นี่เขากับสวมขู่เขาเนาะ
ไอ้นั่นมันมวยถูกคู่ว่ะ
<laughs> ไม่ได้หมดเลย
มวยถูกคู่ว่ะเออ
<laughs> อาย
นอนชอบมึงก็ปอมึงเข้ากันไปเลยเลยที่
ทำไม
เอาก็นี่ก็เต้นพ่ออันนี้ก็เต้นพี่ทอมก็พี่เอาไอพี่
พี่โจ๊ก
โจ๊ก
อ๋อก็เลยพอนอนนอกบ้าน
นอนก็พอดีต้นนี้ขนาบ้านนี่คนละอันพอดีเองนี่
อันนี้แม่ก็ก่อไฟแล้วเรียบร้อยนะ เผาขยะหน้าบ้านเฉย ว่าแล้วทำไมลุงได้เหมือนใครเออร้านได้เหมือนใครเหมือนลุงนี่แหละอะจะว่าไปก็ตาม
เนาะมันไม่ไกลกันหรอกเนาะ
มันก็ไม่ไกลกันหรอกอะ
เฉยน่ะ
อะไรนะ
ได้เหมือนพ่อเล้งก็ฉลาดนี่
ได้ <laughs> อัดฟัง
ไอ้ฟังเฉยอ่ะ
กี่ปีมาแล้ว
กี่ปีมาแล้ว
ทั่วชีวิตอ่ะโจ๊ก ทั่วชีวิตน่ะยังไม่ได้เจ็บเข่ายังซีเลยน่ะตะเนน่ะ
<laughs> ยังฉลาดนะเอา
กี่ปีมาแล้วที่เราอยู่กันมาแบบนี้
<laughs> พ่อยังฉลาดนะเอา
บนลูกฝันมันรักว่า
เป็นเรื่องปกติ
ไปที่แรกอะให้ร้านอัดฟางนะคะทุกคนให้น้องมันอัดฟางที่เนี่ยเสร็จแล้วที่เนี่ยก็พอเขาเก็บของเสร็จใช่น้องมาอย่างเร็วรวดเร็วนะคะ <laughs> ยังนักนะ นะคะทุกคนก็เรียบร้อยแล้วนะคะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย